โอ้ย
เอ้ยเดินกว่าจะรอบใหญ่มากที่นี่ นั่งรอใครวะน่ะ <laughs> สงสัยผัวทิ้งว่ะ
วันนี้ หนูปวดไหล่อ่ะ
อะไร เป็นไงหายยัง
หายแล้ว
ตลอดเลย
วันนี้หนูปวดหูอ่ะ
ปวดหู แหม
ปวดหูตรงเนี้ย
หายยัง
หายแล้ว
หายแล้ว
วันนี้ หนูปวดแก้มอ่ะ
อ้อนจริงๆเลย หายยัง
หายแล้ว วันนี้ หนูปวดหน้าผากเนี่ยปวดมากเลย
ปวดหน้าผากอีก มาหน้าผากมา หายยัง
หายแล้วครับ
ไอ้หนู
ครับยาย
ไอ้หนูเป็นหมอเทวดาหรือเปล่าลูกวะ
ทำไมล่ะครับ
โอ้โหหอมตรงไหนก็หายหมดเลยอะ
<laughs>
แหม ช่วยยายหน่อยได้ไหมลูก
ช่วยยายหน่อย
ยายก็เตือนลูกคนนี้ลูกเอ้ย
ให้ผมช่วยอะไรดีครับยาย
ยายไม่ไหวจริงๆนะลูกเอ้ย
ยายเป็นอะไรฮะ
ยายปวดลิ้นสีดวงนะลูกเอ้ย
ยายปวดลิ้นสีดวงนะลูกเอ้ย
เอาให้ยายหน่อยลูกเอาไป เอาเร็วเร็วเร็วยายอะไรหายแล้วลูกเรา
งามไส้แล้ว
เอาไปไหนแล้ว เอายายปวดลิ้นสีดวงไอ้หนู ไอ้หนู โอ้ยไม่มีน้ำจิตน้ำใจอะคนสมัยเนี้ยแม่จูบหายจูบหายเราไม่หายสักทีอุ้ย ของลืมอีก
เอ๊ะ